สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับแม่พวงจ้ะ มื้อนี้แม่พวง นี่น้องสาวเพิ่นเอาเนื้อรมควันมาให้จ้ะ กับตำแมงมันเนาะ หลายขนาดเลย ตำแมงมัน ตำแมงมันภาคเหนือ แล้วก็แคบหมูจ้ะ แล้วแม่พวงก็ลวกผักบุ้ง ผักบุ้งนา แล้วก็แตงกวาจ้ะ มา มาจ้ะ มากินข้าวนำกันจ้ะ อันนี้เนื้อหมูรมควันแซ่บๆ พี่อันป้าเพิ่นเอามาจากเชียงราย แล้วน้องสาวเพิ่นแบ่งให้ อันนี้ตำแมงมัน เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะ ของมักขนาดเลย หากินยาก มานะจ้ะเด้อ ดู แซ่บ เฮาบ่ได้เทใส่ บ่ได้เทใส่จานใส่ถ้วยเนาะนี่ ตำแมงมัน เทจั่งซี้ก็เห็นดอก แซ่บแซ่บ แคบหมูติดมันก็แซ่บแซ่บ แม่พวงลวกผักบุ้งลวกแป๊บเดียว น้องสาวเพิ่นตำแล้วเพิ่นแบ่งมาให้แม่พวง แบ่งให้หลายหลาย ซื้อเห็ดเผาะมาบ่ทันนั่น บ่ทันได้แกงซ้ำ คนเหนือเพิ่นเรียกเห็ดถอบนะ บ้านเฮาฮ้องเห็ดเผาะ ของแซ่บ ก็นุ่มกระดาษ ตำแมงมันอร่อยมาก นั่งลง ปั๊บปั๊บ ห้ามดื้อ นั่งลงนะ แมว นั่งลง บ่เบิดจักเทื่อพี่น้อง หลายเกิน หลายโพด มาชนขากล้องแม่นะ เอาเขาจังหน้ากัน ถ้ากับข้าวถูกใจแล้วมันหมดข้าวเยอะ อิ่ม จกข้าวสองรอบแม่พวง เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้แม่พวงก็มากินข้าวสู่พี่สู่น้องเนาะจ้ะเนาะ ก็มีอันตำแมงมันเนาะ แมงมันภาคเหนือเพิ่นฮ้องแมงมันเด้จ้ะ บ้านเฮาจะว่ามีบ่มีบ่ฮู้ แมงมันแซ่บๆ แพงแพงนะจ้ะนี่ พอดีน้องสาวเพิ่นตำมาให้กิน แคบหมูกับแคบหมูที่เหลือนะจ้ะ ซื้อมาแล้วมันกินบ่เบิดจักเทื่อ อันนี้ก็เนื้อหมูลมควัน นี่ก็แซ่บๆ แม่พวงก็เลยลวกผักบุ้ง แล้วก็แตงกวาค่ะ มากินสู่พี่สู่น้องนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่พวงก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ แม่พวงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะเนาะ พี่น้องที่ให้กำลังใจแม่พวง แล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์และกดติดตามแม่พวงนะจ๊ะเนาะ แม่พวงดีใจหลายนะจ๊ะเนาะ แม่พวงขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ สำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ